สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเกษตรขั้นบันไดอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาอยู่กับตอน อุ๊ย ทำไม อ่ะต่อค่ะ พบกับ เกษตรขั้นบันไดนะคะ ตอนเก็บไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่แล้วเนี่ยก็จะเป็นไก่ไข่นะคะ ไก่ไข่ปกติเลย เราจะเลี้ยงด้วยเอ่ออาหารออร์แกนิกนะคะ ธรรมชาติเลย จะมีอ่า ลำข้าวเปลือกแล้วก็หยวกกล้วยนะคะ เราจะใช้อาหารให้น้อยที่สุด เพราะว่ามันจะเป็นอันตรายต่อไก่ได้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ไก่ของเรานะคะจะเลี้ยงไว้ทั้งหมดสิบห้าตัวก็ เราก็จะเก็บไข่ ที่มาเก็บได้ทุกวันเนี่ย หนูก็จะเก็บได้ประมาณสิบฟองนะคะ วันละสิบฟอง เข้ากันเลยค่ะ ดูสิ จะไม่ออกใช่ไหม อันนี้เสียงก็จะดังนิดนึงนะคะ นี่จะเป็น รังของไก่นะคะ มันก็จะชอบมา เขาเรียกอะไรไข่อยู่ตรงเนี้ยแถวๆนี้นะคะ มีอีกเพียบเลยดูสิไข่สดมาก ที่ไก่ชอบไข่มากที่สุด นะคะ เป็นที่ที่ ไก่ชอบไข่มากที่สุดเพราะว่ามันเป็นมุมแบบเขาเรียกอะไรแอบแอบ นะคะ เสียงดังมากเลย ตามมาเลย นี่วันนี้ได้ไข่ชิวกี้สองฟอง วันนี้นะคะได้เพิ่มมาอีกหนึ่งฟองเป็นสิบเอ็ดฟองค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ หนูจะมา แนะนำวิธีการผสมอาหารไก่ออร์แกนิกให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ